ผมบุญเลิศสารเทียนนท์ครับ ชื่อเล่นชื่อเลิศนะฮะ
อ๋อ
เข้ามศหนึ่งทับแปด
แปด
มาโรงเรียนคนที่สอง รองจากณรงค์
ณรงค์ใจหาญเหรออ๋อ
ณรงค์ใจหาญมาคนที่หนึ่งผมมาโรงเรียนคนที่สอง
แล้วทำไมถึงทราบมามาคนที่หนึ่งคนที่สอง
เพราะว่าไม่มีใครมาเลย
โอ้ยนักเรียนมันตั้งหลายหลายคนมั่นใจหรือแล้วมาคนที่เหรอ
มั่นใจมามาโรงเรียนคนที่สองเพราะว่ามาถึงหกโมงนิดๆ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าออกจากบ้านช้ากว่าห้าตีห้าครึ่งนะ
อ่ะ
ก็จะต้องโหนรถเมล์บ้านอยู่ห้วยขวาง
อ๋อ
เพราะฉะนั้น มันก็ไกลพอสมควรต้องนั่งรถเมล์สองต่อสมัยนั้นตอนหลังมามีรถเมล์หกสิบก็นั่งต่อเดียวก็มาลงปากคลองแล้วก็เดินมา
ครับครับ
ก็ใกล้หน่อย
อ๋อ
ครับตอนนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัว
อ่า
เล็กๆขาย
เหรอ
catalyst ที่ใช้ในโรงกลั่นน้ำมัน ก็พวกกรองน้ำมัน
อืม
แล้วก็ขายสารดูดสีสำหรับพวกที่ใช้ในน้ำมัน
ครับครับ
ไพโรไลซิสน้ำมันที่ทำจากขยะ
อืมแปลกดี
น้ำมันดีเซลเนี่ยเวลา
เดี๋ยวนอกรอบขอคุยด้วยครับ
เวลาเผาแล้วมันก็จะได้น้ำมันสีดำ
อ๋อ
เราก็ใช้ผงของเราเนี่ยกรองแล้วก็ เอาน้ำมันที่ได้เนี่ยน้ำมันใสเนี่ยเอามาใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล
อ๋อ
ครับก็ทำเล็กๆอยู่ ส่วนกิจกรรมอดิเรกก็คือทำเครื่องทดสอบน้ำขาย
อืม
เป็นงานอดิเรก ก็ส่งออกต่างประเทศหกประเทศอยู่ ตอนนี้ก็การตีกอล์ฟเป็นงานอดิเรก
ครับเอ๊ะ
จบวิทยาศาสตร์ครับ
อ๋อจบวิทยาศาสตร์
ก็จุฬาครับ
อืม
ก็ จบแบบฉิวเฉียดฮะ
อ่าไม่ต้องไปบอกนานมาแล้ว
คือคือคือเขาจะให้
มีธุรกิจอยู่
retire แต่เราไม่ยอม retire
อืม
ต้องดื้ออยู่ <laughs> ก็เพื่อนๆรุ่นเดียวกันก็จะมีสกลแสงประดับ
อ๋อ
สมชายเฮงรัศมีครับ เพื่อนเพื่อนเรียกคุณเฮงมศหนึ่งทับเจ็ด
อืม
อ่าไงอ่ะ แล้วไงอีกอ๋อกูตกมสี่ปีหนึ่งก็เลยจบช้ากว่าเพื่อนปีหนึ่งอ่าเข้าเกษตร แล้วจบเกษตรต่อนิด้า
สาขาอะไรครับ
อ่าเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ ทำงานหลายอย่างอ๋อออกมาละ ประทับใจมากได้เจอเพื่อนทุกครั้งที่งานเลี้ยงรุ่นชอบมาก
อ๋อ
ขอให้ได้เจออีกนานๆยาวๆโอเคครับขอบคุณครับ
เอ้ยสมชาย
ผมพีรพัฒน์ธาราทรัพย์
มึงต้องหวัดดีด้วยเหรอ
อ่าที่ ที่ที่เพื่อนๆเรียกกันว่าโขมครับ
ไอ้เหี้ยทำให้กูซาม
โขม
อ่าแล้วมึงอยากรู้อะไรมึงก็ถามมาแล้วกัน
อะไรครับว่าหวัดดี
อ๋อแล้วทำไมอยู่ชื่อชื่อโขมอ่ะ
ก็ไม่รู้ใครตั้งให้
อ๋อกูรู้กูรู้
ไม่รู้ผมรู้ว่าอยู่ที่บ้านเขา
อ่าใครตั้งให้ไม่รู้
มันมันมันชอบขมพัดอัธยาตอนนั้นสมัยเรียน
ไม่ได้ชื่อโขมนี่ อ๋อปึ๊บปึ๊บอะไร
กูกูไม่รู้
อ่
ปึ๊บปึ๊บ
มันก็เรียก
ามันชอบขมพัดอัธยามาก
เออ ไอยตอนนี้เขาแก่แล้วเนาะ
อ๋อ
เออตอนนั้นมันชอบมากก็เลยเรียกไอ้โขม
โขมมาพัทยา
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวขอเชิญนะ
อ่าสัมภาษณ์อ่านมายัง
ไม่แล้วเข้ามาอยู่ชั้นอะไรอะไรเรียนทางด้าน
มึงก่อน
อ๋อเออเข้า
ไหนทำงานอะไร
หนึ่ง
มา
มาบ้าง
หนึ่งทับอะไร
เข้ามาหนึ่งทับเก้าครับ
อ๋อ
อ๋อ
ห้องเดียวไอ้ลาดิ
อ่ะ
ห้องเดียวไอ้ลา
เออก็นั่นแหละก็เลยซีกัน
ชีวิตสมัยเรียนปกติดี
ก็ปกติครับเรียบร้อย
อ๋อไม่ไม่ออกนอกลูกนอกรอย
ไม่มีไม่มีไม่มีเป็นเด็กดี
ไม่มีเลย อ่าแล้วพอตอนนี้
ก็มันมาเสียก็ตอนรู้จักมึงนี่แหละ
ตอนนี้มาออก อ่าเรียนเรียนที่ไหนครับ
เออเอออะไร
เรียนมหาวิทยาลัยที่ไหนครับ
อ๋อธรรมศาสตร์ครับนั่นไงถึงบอกมาเสียมาเสียก็ตรงนี้แหละ
อ๋อธรรมศาสตร์ อ๋อแล้วสมัยเรียนนี่โดนเพื่อนๆแกล้งไหมครับ
ก็อยู่กับมึง ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่เพราะไม่รู้ไง
อ๋อ
มึงแกล้งไม่สำเร็จ <laughs> หมามุ้ย
เกี่ยวกับหมามุ้ยก็ไม่หมามุ้ยก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีไม่มี โอเค
จ้า
เออ
ทำทำธุรกิจอะไรครับ
อ๋อตอนนี้ฮะก็ Early Retire ออกมาเคยทำงานประจำอยู่
อ่า
เอ่อแล้วก็ออกมาเปิดเอ่ออพาร์ตเมนต์ให้เช่า
เก็บเงินค่าเช่า
เอ่อเก็บค่าเช่า
อ๋อ
ยกเว้นเด็กๆสาวๆก็มีทุนการ
ก็จ่ายค่าเช่าให้เด็ก
มีทุนให้เขา
ศึกษาเอ่อ
ขอบคุณมากครับ
โอเค
เอ๊ะต้องโทษมันจำได้ว่ามีมีข่าวว่ามีตอนหนึ่งอะไร หอยเหยอะไรมันเกี่ยวอะไรกับคุณนะสมัยแรกๆอ่ะ
หอย
หอยอะสมัยแรกที่จะกลุ่มเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อพอผมมาเข้ากลุ่มวิ่งเนี่ย
อ่า
ผมก็จะเป็นหอยทาก
อ๋อ
เอ่อเพราะว่าช้ามาก
ครับครับ
ตอนหลังหอยทาก มันก็เริ่มใส่สเก็ต อ่ามันก็เร็วขึ้นเร็วขึ้น
อ๋อ โอเคครับ
อ่า
นับเป็นตัวอย่างนะครับนับเป็นตัวอย่าง
แล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็กลายพันธุ์กลายเป็นเต่าแล้ว
อ๋อ
มันเร็วกว่าหอยทากหน่อย
แล้วก่อนเอ้ยบอกชื่อจริงเนี่ยชื่อเล่นชื่อจริงอ่ะ
บอกไปแล้วไงเมื่อกี้
ไม่ชื่อเล่นจริงๆของคุณนะครับ
อ๋อชื่อเล่นจริงๆชื่อเต้นะครับ
อ๋อเต้นะคุณชายเต้อ๋อขอบคุณมากครับ
อ่าครับครับ ครับครับพี่ปู <laughs> ครับพี่ปู
ครับขอบคุณมากครับ